ก็สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นอ่า งวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะของรัฐบาลนะคะเนาะอันนี้เป็นเน้นล่างนะคะพี่ของนาคเน้นล่างนะเพราะว่านาคต้องเอา หลักล่างลงมาดูหลายๆชุดนะคะว่าตัวเลขมันจะชนกันแบบไหนนะคะแต่คลิปนี้นะคะหรือคลิปเนี้ยเนี่ยแผ่นเนี้ยที่นาคเอามาลงเนี่ย คือวันนี้นะคะนาคนั่งนั่งหาตัวเลขนะคะก็คือมันหาออกมาได้สองชุดนะคะแล้วตัวเลขมันก็ไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคือนาคก็คิดว่ามันน่าจะแมทหรือจับชุดกันได้นะคะก็เดี๋ยวลองมาดูนะคะ อันนี้คำเตือนจากช่อง แต่การจับชุดหรือจับหลักแบบนี้นะคะมันเป็นการที่เสี่ยงนะคะพี่เพราะฉะนั้นคือถ้าเราอยากได้ตัวเลขน้อยก็ต้องวัดดวงวัดใจกันไปเลยแค่นั้นจุดนะคะ อันนี้นะคะอันนี้จะเป็น จะเป็น จะเป็นตัวเลขนะคะที่ที่นาค อ่า มันเป็นการหาตัวเลขแบบ สถิติ ตัวเลขที่ออกมาแล้วนะคะพี่แล้วเราดูดูแนวแนวว่า แนวทางอ่ะคือมันจะไปทางไหนนะคะอันนี้คือไม่มีสูตรนะอันนี้ก็คือไม่มีสูตรเหมือนกันนะคะแต่ทั้งหมดตอนนี้นาคหาออกมาทั้งหมดนี่ เดี๋ยวนะหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ ทั้งหมดหาออกมาทั้งหมดมันสี่ล็อกนะคะเนาะแต่นาค อีกสองล็อกอะ่ะ มันเดินมาแค่สามงวดนาคไม่เอามาลงนะคะอีกอีกอันนึงก็เดินสามงวดเหมือนกันแต่อันนี้คือมันเดินเก้างวดแล้วอันนี้ก็คือเดินสองสี่หกอันนี้ก็คือถ้างวดนี้เข้าก็เป็นเจ็ดนะคะถ้าอันนี้งวดนี้เข้าก็คือเป็นเก้านะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันเดินยาวนะปกติมันก็จะอยู่ประมาณหกงวดเจ็ดงวดอะไรประมาณนี้นะคะถ้าเป็นชุดพวกที่แบบว่าไม่ได้คิดไม่ได้คำนวณเนี่ย มันเป็นการหาตัวเลขนะคะพี่ที่ตัวเลขที่ออกมาแล้ว เราก็สลับฟันปลานะคะแล้วเราก็ดูว่า คือมันมันพอที่จะเป็นไปได้ไหมนะคะแต่ทีนี้ว่านาคเอามาแมทกันแล้วคือมันมันก็เดินนะคะมันก็เดินมาช่วงหนึ่งนะคะแล้วก็ชุดนี้มันก็เดินมาช่วงหนึ่งเหมือนกันแล้วทีเนี้ยตัวเลขสองตัวเนี้ยคือมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ ตัวเลขมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคือถ้าตัวเลขมันไม่เหมือนกันเราก็น่าจะเอามาแมทกันได้หรือเอามาจับชุดกันได้นะคะก็เหมือนกับตัวนี้นะคะที่ออกสี่สามสามสี่เนี่ยเห็นไหม อันนี้แปดสามอันนี้สี่ศูนย์ตัวเลขมันไม่เหมือนกันเราก็จัดชุดอ่ะเนี่ยถ้ามาถึงตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะพี่ตัวเลขซ้ายขวามันไม่เหมือนกันมันก็น่าจะจับชุดได้อันนี้คือคือการวินิจฉัยตัวเลขของหน้านะแต่การวินิจฉัยตัวเลขแบบนี้หรือจับชุดแบบนี้มันเสี่ยงนะคะอันนี้นาคบอกไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันไม่เหมือนกันที่แบบว่า ถ้าเราได้หลักเลขสองตัวอย่างเงี้ยขึ้นมาเสร็จแล้วเราไปจับในในหกหลักของนาคนะคะมันก็จะออกมาแบบ คือไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะอืม แต่นั้นมันก็จะ สิบสองชุดนะคะมันจะเป็นสิบสองชุด แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเราก็เอาไปแม็กกับตัวชุดวัดใจนะคะเนาะแค่นั้น ก็ไปค้นดูว่าตัวไหนที่มันชนแล้วก็คัดออกมาแต่อันนี้คือมัน มันแม็กกันออกมาหรือจับกันออกมาแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะเนี่ยจับชุดออกมา อันนี้นะคะเนี่ย อันนี้ชนเก้าอันนี้ชนหกชนเก้าเห็นไหม อันนี้ชนจับชุดอันนี้ชนเก้าอันนี้ชนเจ็ด อันนี้ไม่ชนก็คือจับชุดเลยอ่ะวัดกันไปเลยค่ะเพื่อนๆพี่ อันนี้คือน้อยชุดเน้นล่างอย่างเดียวนะคะแต่จะมาหรือไม่จะเดินต่อหรือหยุดแค่นี้อันนี้ก็ไม่มีใครรู้นะคะหน้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะพี่เนาะเพราะว่าคือมันทำตาม อ่าทำตาม ตัวเลขที่มันได้ออกมาแค่นั้นเองนะคะเนาะก็ว่ากันไปนะคะ เก้าสองเก้าหกห้าสองห้าหก เพื่อนๆพี่ก็ระวังเบิ้ลนะคะเพราะว่าเบิ้ลนี่มัน มันจะหมดหรือยัง อันนี้มันเดือนอะไรเนี่ย มกราคมกุมภามีนาเมษา เดือนหน้าเดือนเมษา อันนี้ออกงวดที่หนึ่งอืม เนี่ยใครที่ชอบตัวเลขน้อยชุดก็ลองเอาไปพิจารณานะคะพี่เพราะว่าตัวเลขมันมีหลายสูตรมากๆ หลายสูตรหลายชุดเลย แล้วก็มี แล้วก็มีตัวเลข แล้วก็มีตัวเลขอีกนะคะก็คืออันนี้เดิน เดินตลอดสายเหมือนกันไม่มีหลุดนะคะพี่กี่ปีก็ไม่เคยหลุดแต่เป็นตัวเลขตัวเลขคู่ เหมือนกันแบบนี้แหละ แต่ไม่ได้เน้นนะคะว่าจะอยู่ล่างหรือบน อืมแต่จากที่นาคมองมองไปเนี่ยมันมันก็ใกล้เคียง ใกล้เคียงกับชุดที่เราเคยลงไปนะคะ เออ ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูได้นะคะพี่ใครชอบแบบไหนก็ว่ากันไปนะคะนาคก็ หาเจอแล้วนะคะก็คือเอามาลงให้นะคะเหลือแต่เป็นดับเดี่ยวนะคะทีนี้ ดับเดี่ยวแล้วก็เดี๋ยวจะชนตัวเลขออกมาดูอีกทีหนึ่งนะคะว่ามันจะชนได้อะไรอีก แต่ชุดนี้คือมันมาแบบนี้ก็เลยจัดแม็กไปเลย นะคะ ก็ประมาณนี้